โอ้ย
ไปสั่งของไปมีแต่ของทอดแม่รัก ได้เปล่าได้กินค่ะแม่ได้กินเนาะนะคะลูกๆก็เลยเป็น
เต็มหัวเลย
อาหารเลยเนาะนะคะคุณแม่ เป็นอาหารมื้อเย็นพอดีนะคะคุณแม่ขาขอบคุณมากค่ะ
เต็มหัวเลย โอเค
ก็เลยเนาะนะคะคุณแม่ อากาศก็เปลี่ยนแปลงด้วยก็เลย
เรามาหานมน้อย
เหมือนจะเป็นไข้หวัดอีกนะแม่
นมน้อยโชคมามีสายฟ้านะคะนี่
เพราะว่าอากาศมันเริ่มเหมือนหนาวหนาวฤดูหนาวเลยค่ะแม่
ดูแล้วค่ะ <laughs>
เอ้ย เอ้ยครับผมดื้อครับ
สุดยอดเลยเด็กน้อย อุ้ยอาบทรายให้แต่เช้าเลย
แม่นี้
อือหือ
สวัสดีค่ะจากแม่วาน
เจอ อ้า
เนาะนะคะคุณแม่แล้วก็เราจะพากันไปปลูกหญ้ากันเนาะนะคะสองคนตายายเนาะนะคะคุณแม่อะไรเนี่ยอืมกินสับปะรดรอก่อนเดี๋ยวแม่แม่ป้อนนะคะคุณแม่จ๋าสวัสดีทุกท่านเลยนะคะคุณแม่
เยอะ
ช่องอะไรคะ เขาหายแล้วบอก เขาหายแล้วบอก